จิตของคุณให้สงบไม่ฟุ้งซ่าน กายสงบ
อีกเที่ยวนึงบ่สนกูให้อย่างเดียวกูขอไว้กูให้มึงไป
นะคะ วา สงบแล้ว มันจะทำให้คุณเนี่ยกรรมเก่าที่คุณเกิดมานี่ต้องจนอีกหนึ่งชาติมันก็จะเป็นไงคุณจะหนีกรรมนั้นมาอยู่ข้างที่เป็นความสุขอะ เรียนเรื่องกฎของแรงดึงดูดหรือกฎของพลังจักรวาลมาแล้วคุณต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะหนีจากขั้วหนึ่งมาจากขั้วหนึ่งการทำอานาปานสติเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยได้ ดูเหมือนง่ายมันแก้ได้ไงก็แก้จากที่กายเราบริสุทธิ์จิตเราบริสุทธิ์วาจาเราบริสุทธิ์นี่แหละมันเป็นบารมียากค่ะที่มนุษย์จะทำให้ จิตเราหยุดคิดคุณลองดูถ้าไม่หลับเพลินหลับแล้วยังคิดไปฝันได้อะดูสิจิตคุณยังพามีแต่งเรื่องให้เราฝันได้อีกอะ เพราะการที่มนุษย์เราถึงจุดของคำว่าทำให้กายหยุดทำให้จิตเราหยุดคิด ปิดปาก ดูสิตื่นตั้งแต่เช้ายันเย็นปากเปิดไหมล่ะเปิดตลอดเวลาแล้วส่วนมากเปิดไปวิจารณ์เพื่อนไม่ค่อยนั่งวิจารณ์ตัวเองนะคะตรงเนี้ยการที่สามอย่างมาอยู่ในคำว่าแน่วแน่นิ่งสงบอันนี้เขาเรียกว่าเกิดพลังแห่งความ เกิดพลังของเขาเรียกว่าบารมีเหนือปุถุชนธรรมดาคุณทำอย่างนี้ให้สม่ำเสมอแล้วเรียนรู้ให้ลึกๆกับคำว่าไฮเวิร์นช็อปให้เข้าใจนะคะเหมือนอย่างเช่นภาษาที่พี่จะเน้นว่าสินค้าของเราเนี่ยป้องกันบำบัดฟื้นฟู การที่คุณจะฟื้นฟูให้จากเป็นโรคแล้วหายไวๆแล้วไม่ต้องกลับไปเป็นโรคใหม่อีกอ่ะพี่บอกการหายใจเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณไม่กลับไปอีก แค่หนึ่งเดียวอะค่ะแค่คำว่าคุณทำอานาปานสติได้แล้วเข้าใจอะนะเข้าใจถึงวงจรของปฏิจจสมุปบาทนะตรงนี้สำคัญเมื่อวานพี่พูดไปแล้ว การที่เราเข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปบาท มันจะทำให้เราเข้าใจว่า คนมันโลกนี้และโลกหน้ามีจริงเห็นไหม พอว่าสลายตนะเราไปผัสสะกับอะไรพอเราเกิดอารมณ์อย่างไรก็สร้างภพสร้างภพเห็นไหมคะมันถ้าโกรธเมื่อไหร่ไปนรกเมื่อนั้นถ้าเราโลภเมื่อไหร่ก็ไปเป็นเปรตเมื่อนั้นถ้าเรามีความหลงผิดออกไปพูดกับคนผิดผิด นะคะตรงนี้เราก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าเรามีกุศลมีศีลห้าบริสุทธิ์เราก็ไปสวรรค์เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ วิธีง่ายๆของเราคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกของไอ้จะต้องรู้เรื่องราวตรงนี้ค่ะถ้าเขาไม่รู้เรื่องราวตรงนี้เขาทำอย่างไรเขาก็ไม่มีทางค่ะที่จะประสบความสำเร็จในแผนการตลาดเพราะอะไรคะ คุณลองดูนะแผนการตลาดของเราเนี่ย วันละกี่ล้านคุณก็กำหนดได้อะ คุณจะเอาล้านวันละล้านวันละร้อยล้านวันละพันล้านได้ทั้งนั้นแล้วคนที่มันจะได้วันละล้าน ในประเทศไทยมีงานไหนคะที่ทำแล้วได้วันละล้าน มันไม่มียกเว้นไอ้เครือข่ายโทรศัพท์ไอ้พวกไอทีทั้งหลายอะนะคะเพราะแล้วงานที่เราต้องใช้ปากพูดใช้จิตทำเนี่ยวันละล้านมันเป็นงานเดียวเพราะงานเดียวคุณจะต้องเป็นอริยะบุคคลให้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอริยะบุคคลก็คือคนที่มีทานดีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีค่ะ นะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้เข้าไปตรัสรู้และประกาศให้มนุษย์เรารู้ว่าสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าไม่ตกนรกแน่นอนเพราะลองดูสินรก คุณลองดูนะถ้าคุณไปพูดสิ่งที่ผิด เขาไปหาเขาและคุณไม่สร้างแสดงว่าคุณฆ่าความฝันเขานะคุณลองดูว่าเมื่อกี้พี่พูดแล้วว่า1วันในสวรรค์เท่ากับ50ปีมนุษย์ค่ะ แล้วลองดูความทุกข์เวลาคุณตกนรกนะ คุณลองดูเขาบอกว่าความทุกข์ในโลกนี้เท่ากับเม็ดกรวดเม็ดกรวด เอาตีให้เป็นก้อนหินเลยค่ะ เท่ากับก้อนหินในมือคุณน่ะนี่คือความทุกข์ในโลกมนุษย์ นะคะแต่ความทุกข์ในนรกเท่ากับภูเขาอะค่ะ มันไกลกันมากความทุกข์ไม่ได้กิน ไม่ได้เที่ยวไม่ได้ด่าคนไม่ได้อะไรคนเนี่ยเห็นไหมคะเวลาเพื่อนนินทาแล้วไม่ได้ไปว่าเขาเนี่ยทุกข์ไหมคะทุกข์อะ ทุกโลกมนุษย์นี่พระเจ้าเปรียบเทียบไว้คือ ก้อนกรวด ในมือคุณนะคะ แต่ความทุกข์ในนรกอะเท่ากับภูเขาอะ พอพระเจ้าสมมุติอย่างนี้คนก็ถามแล้วความทุกข์ในนรกมันประมาณไหนอ่ะพระเจ้าบอกว่าเอาความทุกข์ตรงนี้ก่อนความทุกข์ในโลกมนุษย์ที่ว่าทุกข์สุดๆก็คือมีดาบอยู่300เล่มนะคุณเจอแล้วอย่างความทุกข์สุดๆของมนุษย์นะ ความทุกข์สุดๆของมนุษย์ เขาบอกว่ามีดาบอยู่300เล่มอ่ะเช้า ดาบ100เล่มจะมาทิ่มกายคุณนะคะ
อะไรนะพี่เกณฑ์
100เล่ม ทิ่มแทงคุณ พอตอนเที่ยงก็จะทิ่มแทงคุณอีก100เล่มตอนเย็นก็จะทิ่มคุณอีก100เล่มนี่คือความทุกข์ที่สุดของมนุษย์ค่ะพี่มีคนรู้จักเป็นนางสาวเป็นรองนางสาวไทยสมัยแสงเดือนแม้นวง รู้จักกันนะคะ เขาเลี้ยงหลานค่ะเลี้ยงหลานที่ติดยาค่ะ แล้วพอหลานกินยาก็อยู่กันสองคนนะสองคนรู้สึกจะแก่กว่าพี่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ75ปีนะคะ เขาเลี้ยงหลานแล้วหลานบางคืนก็จะมานอนกับเขาบางคืนก็ไม่นอนเป็นหลานรักมากเลยก็มาอยู่กับคุณยายค่ะวันหนึ่งหลานอารมณ์หลอนค่ะเสพยานะคะพ่อแม่ไม่เอาแล้วก็เอามาโยนไว้ให้ยายเลี้ยงซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ปรากฏว่าหลานเนี่ยอารมณ์หลอนค่ะเอามีดมาแทงยายที่นอนอยู่ที่เตียงอะค่ะ นะคะนับแผลไม่ถ้วนเลย พอหมดฤทธิ์ยาก็นึกสติได้เห็นยายนอน จมกองเลือดก็เป็นคนโทรไปหาญาติมาบอกว่ายายตายแล้วเขาเป็นคนแทง นับไม่ถ้วนแผล เพราะด้วยฤทธิ์ของยาที่คลั่งอะค่ะ ยายที่ตัวเองรักมากค่ะรักมากพี่ได้ข่าวโอ้ลงหนังสือพิมพ์ตอนนั้นนะคะ พี่ถึงบอกว่านี่คือความทุกข์อะค่ะ แล้วคุณลองดูนี่คือความทุกข์สุดๆของมนุษย์เรายังไม่เคยเจอนะคะที่เช้ามาแทง100เล่มแล้วยังไม่ตายอ่ะโอ้ทนเที่ยง300เล่มมา แล้วความทุกข์นั่นคือความทุกข์เท่าก้อนหินที่อยู่ในมือเรานะ แต่ที่นรกมีมากกว่านี้มันคุณลองดูว่าถ้าคุณศึกษาเรื่องจิต ให้ดีมันเป็นโอกาสที่พี่ว่ามันเป็นโอกาสโคตรโคตรอ่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า hype Workshop เนี่ยไปอะไรคะคนเรามันทุกเรื่องอะไรแล้วเราไปแก้ได้อะเขาทุกเรื่องเงินเราแก้ได้เขาทุกเรื่องสุขภาพเราแก้ได้เขาทุกเรื่องใจเราพูดธรรมะให้ได้เนี่ยพี่ว่ามันมีงานอะไรล่ะคะที่มันสุดยอดกว่านี้ แล้วเราก็ไปนั่งพูดเรื่องแผนนั่งพูดเรื่องสินค้าซึ่งเป็นของแถมของไฮอ่ะ ถ้าเขาตระหนักว่าชีวิตที่มันจะเจริญทางโลกได้และทางธรรมและสร้างภพใหม่ของตัวเองได้ก่อนตายพี่ว่ามันคืองานที่สุดยอดและมันก็คืองานที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาอยู่ที่ว่าเราอะ ทำให้เขาเห็นไหมคะ เวลาเราสปอนเซอร์แล้วเอามาเราทำให้เขาเห็นไหมคะว่ามาถึงก็ต้องมากล่อมเกลาจิตกันก่อนแล้วก็ศึกษาเครื่องมือของไฮแล้วเอามาทำความเข้าใจว่าเราพูดอย่างไรให้เป็นธรรมะ เราพูดอย่างไรให้เขาเอาสิ่งที่เราเป็นเครื่องมือของเราไปสร้างคุณค่าของชีวิตเรา นี่คืองานของไฮนะคะพี่อยากให้ทุกคน ตีโจทย์ของคำว่าไฮคำว่าคุณธรรมนำธุรกิจให้ถูกและสิ่งที่คุณควรจะพูดมากก็คือโอกาสในการสร้างชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้านี่คือความสุดยอดของธุรกิจไฮเวิร์นช็อปค่ะ อันคุณต้องแสดงให้คนข้างนอกเห็นนะคะ แต่ที่พี่กำลังเห็นคือคุณสนุกสนานในการที่จะพูดแผนแล้วก็พูดเรื่องสินค้านำแต่ไม่เอาคุณธรรมนำนะคะลองนั่งคุยกับ upline ลองมาเตรียมลองมาปฏิวัติถ้าเราพูดให้เขาตระหนักได้นะมันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากแล้วถ้าเขายังไม่รู้มันเป็นโลกที่น่ากลัวนะคะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถจะตายได้ทุกเวลาคุณลองดูดิ100 ปีของเราเท่ากับ1วันของเทวดา เพราะฉะนั้นความตายของเรามันอยู่ทุกเสี้ยวนาทีของการหายใจเข้าหายใจออกอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ประมาทเนี่ยเรารีบสร้างค่ะเพราะชีวิตหลังความตายคุณลองดูตอนนี้ ถ้าคุณยังตกอยู่ในอารมณ์โกรธอารมณ์โลภอารมณ์หลง จับธุรกิจไปแล้วก็ยังทำธุรกิจยังไม่ถูกยังหลงอยู่มันคำตอบคืออบายภูมิคือนรกทั้งสิ้นน่ะ แล้วมันน่ากลัวไหมล่ะคะ ว่าความทุกข์ที่เราเผชิญเราก็จะตายอยู่แล้วอะนะมันลำบากยากเข็ญแต่มันเปรียบได้เท่าเม็ดกรวดเม็ดเดียวอะค่ะแต่ความทุกข์ที่เราจะไปนรกมันมากมายมหาศาลเมื่อเรารู้อย่างนี้เวลาที่เหลืออยู่ลองตั้งสติแล้วใช้เครื่องมือให้เอาคุณธรรมนำธุรกิจค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันง่ายเพราะการให้มันเป็นสิ่งที่ให้แล้วยิ่งได้แต่ที่คุณให้อะมันผิดมันเลยตะขุกตะกักไงคะนะคะลองตั้งสติใหม่แล้วพยายามรวมกลุ่มกันคุยใหม่นำเสนอใหม่ แล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงสวรรค์มีจริงนะคะบริษัทพี่นะคะยินดีที่จะช่วยเหลือคุณค่ะเราจะมองคุณค่ะเพื่อที่จะเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดอยู่นะคะแล้วเป้าหมายพี่คนที่เอาคุณธรรมนำธุรกิจได้อย่างถูกต้องคุณไม่ใช่เศรษฐีธรรมดานะเป้าหมายพี่ พี่จะเป็นที่จะทำให้ไฮเป็นอันดับหนึ่งของประเทศและอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ ฝันพี่ใหญ่นะคะ แต่ฝันของเรามันจะไปเขย่าโลกหรือไม่ มันอยู่ที่พลังของสมาชิกทุกคนค่ะ พี่ทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ยังหลงทำเหมือนเดิมอยู่ คำตอบคุณก็จะรู้ เพราะคุณผ่านการทำธุรกิจมามากมายนะคะ เอาความโลภนำพูดแต่แผนพูดแต่สินค้านะคะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ของคำว่าโลกนี้และโลกหน้าที่แท้จริงอ่ะ ลองเอาคุณธรรมนำธุรกิจแล้วไปพูดให้เขาตระหนัก แล้วเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างความสุขในโลกนี้ให้กับตัวเอง และสร้างบ้านหลังใหม่ในโลกหน้าที่มีสวรรค์เป็นสมบัติของตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอตายอ่ะนะคะ พี่ว่านี่คือความสุดยอด แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกก็คือคำว่าไฮเวิร์นช็อปนะคะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปตระหนักนะคะ แล้วก็ตั้งต้นใหม่ก็ได้สำหรับคนไหนที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อนะคะ หลังจากฟังก็ขอเรียนเชิญผู้นำต้นแบบนะคะ รู้สึกอย่างไรที่จะแชร์หรือมาเติมเต็มยังไงเชิญค่ะ ผู้นำต้นแบบมีไหมคะ เชิญค่ะ เอาเงียบเงียบ <laughs> วังเวง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปนัดดาลุงอภรนะคะ
ผู้นำต้นแบบค่ะ ผู้นำต้นแบบ
อ๋อ โอเคค่ะ
ผู้นำต้นแบบมีไหมคะ ในห้องนี้เชิญค่ะ ฟังแล้วรู้สึกอย่างไร ฟังแล้วได้ประโยชน์อย่างไร ฟังแล้วคิดว่าจะไปพัฒนากลุ่มตัวเองอย่างไร โดยเฉพาะ4คนติดตัวของคุณ คุณเริ่มคำว่าคุณธรรมนำธุรกิจกันถูกต้องและยังเชิญค่ะ มีไหมคะ เอาผู้นำต้นแบบเงียบแล้วผู้นำอย่างอื่นมันจะเงียบต่อกันไหมคะ มีไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้
ครับ เรียนอาจารย์ศริยาโภคินศิรกุล นะครับผมบานชื่นวงยิ้มใหญ่ครับ นะก็วันนี้ก็ได้มาฟังนะครับนะก็ จิตประภัสสรนะครับก็ได้สอนในเรื่องการใช้ จิตนะครับนะ หรือสมาธิ นะซึ่งจะช่วยให้ทำเกิดในเรื่องปัญญานะครับในการที่เราจะสร้างธุรกิจสร้างงานนะครับตรงนี้เราก็ เราต้องมีสมาธิในการสร้างงานนะครับนะเพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจของเรา นะก็ต้องใช้ สมาธินะครับ ในการทำงานนะครับที่เราจะทำช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์เสยาก็ได้มาคุยนะฮะ ทุกวันทุกวันนะครับในเรื่องการใช้สมาธิ นะการใช้จิตนะครับ นะแล้วก็ บวกกับการทำงานนะอย่างถูกต้องที่จะช่วยให้เราเนี่ย นะประสบความสำเร็จในวันต่อไปนะครับแต่ว่าเราฟังแล้วเราก็ต้องปฏิบัติกันด้วยนะครับหมายถึง การกระทำของเรานะครับการกระทำของเราก็ต้องเขาเรียกว่า ให้มีวินัยกับตัวเองนะครับนะในการทำงานถ้าเกิดว่าเรามีวินัยนะมีสัญญากับตัวเองนะว่าเราจะต้องทำทั้งวันนะทำทุกวันนะทำตอนที่มีเวลานะครับตอนที่เรามีเวลาเราทำทุกวันตั้งเป้าหมายครับนะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีรายได้ที่เพียงพอนะครับนะเราก็ต้องมีเป้า หมายนะคนเราถ้ามีเป้าหมายแล้วจะมีงานเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับนะแค่เราแค่ว่าตั้งเป้าหมายทำทุกวันนะครับวันละหนึ่งวันละหนึ่งวันละหนึ่งนะครับวันละหนึ่งนะหนึ่งคนคุยกับคนหนึ่งคนให้เข้าใจนะครับนะถ้าเราคุยคนหนึ่งคนให้เข้าใจแล้วนะตรงนี้แหละมันจะเกิดงานทันทีครับพอคนเข้าใจเขาจะทำในวันต่อไปนะครับนะในวันต่อไปเขาจะเริ่มงานทันที นะเพราะฉะนั้นแล้วให้ สัญญากับตัวเองว่าเราทำวันละหนึ่งได้ไหมครับนะทำวันละหนึ่งวันหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนทุกคนทำเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะตั้งเป้าหมายว่าอยากจะได้วันเท่าไหร่เราตั้งเป้าหมายได้เลยครับอยากจะได้ วันละ 1,000 2,000 นะวันละ 10,000 20,000 วันละแสน 200,000 มันอยู่ที่เป้าหมายของพวกเรานะฮะแค่นั้นเองนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณค่ะนะคะเดี๋ยวพี่คิดได้เดี๋ยวพี่จะลืมนะคะพี่บอกก่อนคนที่เป็นประธานภาคแล้วก็ประธานบริษัทอยู่ในห้องไหนพี่ถามก่อนอยู่ในห้องไหนคะที่รวมตัวกันระหว่างประธานจังหวัดกับประธานภาคชื่อห้องว่า ถามคนที่อยู่ในห้อง ชื่อห้องว่าอะไรคะ ฮัลโหล เรามีห้องอยู่นะคะที่เอาประธานภาคกับประธานจังหวัดมารวมกัน ชื่อห้องอะไรคะหลายห้องเหลือเกิน ห้องอะไรคะ ใครจำได้บ้างคะ มีไหมคะใครอยากตอบบ้าง Hello hello เงียบ
ห้องพลัง hype ใช่ไหมคะอาจารย์
ตอบว่าจำไม่ได้ ห้องพลัง hype ครับอาจารย์ ห้องพลัง hype ครับ
พลัง hype เนี่ยเป็นของประธานภาคไม่เลยไม่ใช่หรือคะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่เห็นไหม
อาจารย์ห้องพัฒนาไฮครับ
พี่ขอเรียนเชิญนะคะ เดี๋ยว1 ทุ่มวันนี้ไม่สะดวกเป็นพรุ่งนี้สักประมาณกี่โมงดีคะเดี๋ยวขอนัดก่อน เพราะว่าพี่จะไปหาพี่ประกาศไว้ในเรื่องของจะแจกรางวัลประธานจังหวัดประธานภาคอยู่นะคะเดี๋ยวติวเดี๋ยวเจอกันแล้วก็ต้องคุยนะคะประมาณสัก9 โมงเช้าได้ไหมคะหรือ10 โมงเช้าดีคะ
ขอเป็น9 โมงค่ะท่านอาจารย์คะเพราะ10 โมงก็มีประชุมห้องสร้างตัวตนทุกวันค่ะ
เอาประมาณ9 โมง9 โมง1 ชั่วโมงเหรอ1 ชั่วโมงทันไหมอ่ะ คุณก้อย ประชุม10 โมงถึงกี่โมงคะ
แล้วแต่นัยยะค่ะท่านอาจารย์ค่ะมีประธานภาคกลางกับภาคเหนือค่ะที่จับมือกันในตอนนี้ค่ะท่านหรือไม่เช่นนั้นก็เดี๋ยวจะขอขยับน้องไปประมาณสักเที่ยงหรือ11 โมงเข้าไปได้อีกเที่ยงก็ยังมีหลายสร้างตัวตนอีกห้องหนึ่ง เอา ที่อาจารย์สะดวกนัดมาค่ะเดี๋ยวก็ให้พี่ไก่ดำเนินรายการแทนค่ะ
โอเคค่ะเอาเป็นว่าเอาเป็น9 โมงก็ได้นะคะ9 โมงเพราะว่าต้องคุยหลายเรื่องนะคะก็เรียนเชิญเดี๋ยวพี่ประกาศในห้องนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะกลัวลืมค่ะต่อไปเชิญผู้นำค่ะผู้นำสายของมีสายอะไรไม่ค่อยเชิญสายของอาจารย์ธัญลักษณ์ค่ะเชิญค่ะ ผู้นำสายของอาจารย์ธัญลักษณ์สะดวกไหมคะ ไม่สะดวกมีคนบอกว่าหลายคนทำงานค่ะพี่พิมพ์หลายคนทำงานค่ะแต่เขาพูดไม่เก่งเอาถ้าพูดไม่ได้แล้วไปสปอนเซอร์ได้ยังไงอะคะ นะคะพี่ดูหมดเลยค่ะคนไหนที่พี่จะสร้างให้เป็นอภิมหาเศรษฐีพี่ดูถี่ยิบนะคะ พี่เป็นคนละเอียดค่ะพี่ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความไม่กล้า นะคะไม่กล้าในทางที่ถูกนะคะ ตรงนี้คุณจะไม่มีพลังไม่มีแรงปรารถนาโอกาสจะสำเร็จไม่ได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งต่อให้เราช่วยคุณอย่างไรมันก็ไม่เกินกรรมของคุณค่ะกรรมคือการกระทำของคุณนะคะ ตรงนี้สำคัญค่ะพูดเถอะค่ะนะคะ ถ้าคนไหนที่กลัวพี่กุลจะร่วงก็ไม่เป็นไรเก็บไปขายพี่กุลทองนะคะ โอเค สายต่อไปก็เอาสายของอาจารย์อรไทยค่ะเชิญค่ะ มีไหมคะสายของอาจารย์อรไทยค่ะเชิญค่ะ เงียบ <laughs>
ไม่เงียบ ไม่เงียบค่ะท่านอาจารย์คะสายจะเป็นอันนี้รักเรียนท่านอาจารย์ศริยาโภคินศิรกุลค่ะท่านผู้นำทุกท่านค่ะใจจริงและอยากจะให้ท่านอื่นขึ้นมาบ้างอะค่ะทุกท่านค่ะอย่าให้อาจารย์เสียกำลังใจมีไหมคะมีนะมีนะก็อยู่ในนี้ก็อยากเห็นอยากฟังจังหลายคนเบื่อก้อยแล้วขอเรียนเชิญ
ลูกไม่ขึ้นก็แม่ใหญ่ขึ้นเลยรับผิดชอบ
ก็เขาคือ วันนี้ค่ะก้อยฟังไปแล้วก็นั่งทำคลิปแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยค่ะทั้งหมดทั้งปวงที่ได้มาเนี่ยทุกท่านค่ะ สิ่งที่ ไฮเหนือกว่าที่อื่นค่ะทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านอาจารย์ได้ส่งมาเนี่ยถ้าเราแค่คำว่าคุณธรรมนำธุรกิจถ้าวันนี้ถ้าเรารู้จักคำว่าจิตประภัสสรเนี่ยมาช่วยอะไรกับธุรกิจของเราเราจะทิ้งทุกสิ่งอย่างได้เลยแม้กระทั่งวลีสุดท้ายที่ท่านอาจารย์พูดมาสักครู่หนึ่งค่ะคือความกล้าค่ะถ้าเกิดความกล้าแล้วกล้าคิดนะคะแต่ไม่กล้าส่งต่อยังไม่ใช่ถือความกล้าค่ะความคิดไม่ใช่ความกล้านะคะกล้าคิดแต่ว่าไม่ได้ส่งต่อ ไม่ได้โดยเฉพาะไม่ได้ลงมือการทำเนี่ยมันแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะมันจะเป็นแค่ความเพ้อกล้าคิดแต่มันเป็นเพ้อฝัน ถ้าสมมติว่าในสิ่งที่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะถ่ายทอดโดยท่านอาจารย์ศริยาวันนี้ถ้าไฮเวิร์กช็อปของเราเนี่ยมั่นใจก็ยืนยันและมั่นใจค่ะว่าที่ท่านอาจารย์บอกว่าจะ จัดทำดันผลักดันให้ไฮเวิร์กช็อปของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็เชื่อจริงๆค่ะไม่เชื่อเพราะว่าไม่มีเหตุผลนะมีเหตุผลกับสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สอนมาตลอดอาจารย์พร่ำสอนตลอด คำสอนของพระพุทธเจ้าบางวันท่านอาจารย์ยังเอาคำสอนเดิมๆเนี่ยกลับมาสอนอีกแต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ก้อยเองนะคนอื่นเป็นไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอ้าวกว่าจะรู้ว่าสิ่งนี้อาจารย์เคยสอนมาแล้วเนี่ยเราแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะว่าสิ่งตั้งแต่4 เดือนที่ก้อยเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยอาจารย์สอนซ้ำไม่ต่ำกว่า2 ครั้งก็มีนะคะและที่สำคัญที่สุดทำไมเราถึงจำไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่อาจารย์สอนหมายถึงครั้งที่2ที่อาจารย์เริ่มต้นนะก้อยจะมาจำตั้งแต่ปากกลางๆอ้าวนี่อาจารย์เคยสอนแล้วนี่เพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านค่ะพวกเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะกว่าที่พระพุทธเจ้าจะมีคำสอนขึ้นมาท่านก็ตั้งแต่เรียนรู้ทุกอย่างฝึกนะคะด้วยเหตุด้วยผลทุกสิ่งอย่างเชื่อเถอะค่ะทุกท่านค่ะว่าวันนี้คำสอนที่ท่านอาจารย์ นำมาให้กับพวกเราเนี่ยที่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาในธุรกิจของเราเนี่ย ก็เชื่อเหลือเกินและก็เชื่อผู้นำหลายๆท่านค่ะที่กำลังลงมือทำกันอยู่ในตอนนี้ ค่อยๆที่จะซึมซับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้างและก็สิ่งที่เราจะ ทำด้วยกันเนี่ยมันเริ่มเข้าใจนะ เริ่มเข้าใจในสิ่งที่ท่านอาจารย์พยายามจะแนะนำเฮ้ยมึงมาฟังกูซิเฮ้ยเอาไปทำซินี่คือความภาษาของก้อยนะจึงมันเป็นบอกว่าวันเนี้ยความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่แค่คิดค่ะจริงอยู่ความคิดเป็นสิ่งสำคัญแต่มันไม่ได้แค่คิดเนี่ยที่ทำให้เราสำเร็จได้วันนี้ถ้ามีความกล้านะถ้าลงมือทำถ้าเรามีดีอยู่แล้วลองส่งต่อดูสิคะถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ผิดนะแล้วเรามีกูรูแบบท่านอาจารย์สริยาอย่างท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ชัยจิดาวัฒน์แบบเนี้ยค่ะเรามีระบบที่รองรับเรามีทุกสิ่งอย่างวันนี้เราไม่ได้กลัวเลยนะคะก้อยเองไม่เคยกลัวนะมาอยู่ไฮเวิร์คช็อปนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะถ้ามีหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจิตพัฒสอนและถ่ายทอดโดยท่านอาจารย์และคนที่สำเร็จไม่ว่าจะอาจารย์นงรักนะไม่ว่าจะอาจารย์บรรชื่นไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จทั้งอิสรภาพทางการเงินเราเห็นหลายๆท่านละอิสรภาพทางด้านเวลาหลายๆท่านเริ่มมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิสรภาพทางด้านสุขภาพทางกายและจิตใจวันนี้เหลืออย่างเดียวค่ะทุกท่านคะเหลือว่าเราอ่ะค้นพบตัวตนชัดเจนแล้วหรือยังนะแล้วก็เราส่งต่อถูกที่ถูกทางถูกคนแล้วหรือยังค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์คะสวัสดีค่ะ